เฮียจากการที่เป็น dealer ยามาฮ่าเนี่ยแล้วเล่าให้ฟังเรื่องของ Procare หน่อยนะครับทำยังไงเราถึงได้เป็น Procare และ Procare มันคืออะไรสำหรับลูกค้า
โอเคเนี่ยก็คือเป็นบริการหลังการขายลูกค้าเนี่ยเข้ามาจุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีพนักงานที่ต้อนรับที่ดี
ครับ ครับครับ
ซึ่ง service เนี่ยเราก็จะมีดูแลลูกค้า take care ลูกค้าใช้บริการทางด้านไหน
ครับครับ ครับ
ก็จะจัดสรรช่างที่ผู้เชี่ยวชาญดูแลให้ถูกจุดซ่อมเบาหรือซ่อมหนัก ถ้าซ่อมหนักก็จะเป็นช่างฝีมือทำให้
อืมมีกำหนดด้วยของ Yamaha เองว่า Procare ต้องมีอะไรกี่ชิ้นกี่ตัวมีระดับ five star มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างเช่นบอกโอเคเนี่ย
อืม
ซึ่งหนึ่งร้อยสามสิบหกรายการเนี่ย
ครับ
เยอะมาก
ครับ
โอเคเนี่ยจะอยู่ตรงด้านหลังเป็นห้องอะไรเนี่ย
สรุปง่ายๆ อะไรที่ต้องใช้อ่ะ Yamaha ตั้งมาตรฐานไว้ว่า
<laughs> ครับ
Procare ต้องมีไว้ให้เลย
ใช่ครับ
เมื่อกี้เฮียบอกว่าคนที่เข้ามาเช็คระยะกี่หมื่นกี่หมื่นก็จะมีมาตรการว่าเราต้องดูอะไรยังไง
ใช่ครับ
ก็คือทุกคนที่ใช้ซื้อที่ไหนกลับมาที่นั่น
ใช่ครับ
ใช้ได้ตลอดเลยเฮียเล่าขำๆให้ฟังได้ไหมคนที่ซื้อรถแล้วขับแบบนานๆเลยอ่ะมันวิ่งไปกี่กิโล
ใช่ครับ ครับ ลูกเซ็งกว่าโลก็มีนะครับ
แสนกว่าโลก็มี
ใช่ครับ
ก็นี่ก็คือกลับมา service อันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมเฮีย
ค่าใช้จ่ายเราก็จะมีมาตรฐานให้ต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยซ่อมส่วนไหนบ้างแต่ถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ได้คิดค่าแรง
อ่า ไม่ได้คิดแสนโลนะ
รับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube Vcommerce และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะคะ